ฮัลโหล <laughs> ต้มน้ำในห้องลูกค้านะคะ แต่ไม่ได้กินกาแฟไม่ได้กินอะไรนะทุกคน จะขอใช้ กาต้มน้ำร้อน แล้วก็กินยา ใช้แก้วของลูกค้า แล้วก็แก้วเรา เมื่อเช้าญาติน้องมาด้วยนะคะ คือช่ออาการดีขึ้นนะทุกคน แต่ว่า มาเจอห้องที่เป็นวันนี้มาทำงานตึกน้องนะคะ แล้วมาเจอชั้นที่ ลูกค้าสามารถเอาน้องหมาเข้ามาได้นะคะ มันก็เลยไปอีก อ้าว ถุงนึงมีกี่เม็ดเนี่ย เมื่อวานกินไปสิบเม็ดค่ะ เขาบอกว่า ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ เจ็ดถึงสิบ เม็ดนะคะ เด็กรับประทานครั้ง หนึ่งถึงห้า เม็ด วันละ หนึ่งถึงสาม ครั้ง อ๋อ กี่เม็ดเนี่ย เราได้กี่เม็ด เมื่อวานกินสิบเม็ด วันนี้เหลือ สอง สี่ ห้า สิบห้า เม็ด ต่อถุง อ้าว หมดแล้วถ้างั้น <laughs> อันนี้ก็ขอยืมของลูกค้านะคะ ขอยืมของลูกค้าคนนี่ น้ำร้อนเราต้มเองกับมือ นี่ น้ำที่ประเทศสวีเดนสามารถกินน้ำในห้องน้ำได้นะคะ น้ำ น้ำกินน้ำในห้องน้ำได้เด้อจ้ะ ที่นี่นะ หอมมากทุกคน ช่อก็ไม่เคยกินนะ พี่เขาก็บอกว่าสามารถเอาละลายน้ำร้อนได้นะช่อ เอาน้ำละเอาน้ำร้อนละลายก่อน แล้วก็ผสมกับน้ำเย็นก็กินได้เลยนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานได้ของมาก็กิน กับน้ำเย็นไม่รู้เนาะ กว่าน้องจะละลายก็นู่นละค่ะ สิบห้านาที อันนี้พี่เขาบอกว่าให้ผสมกับน้ำร้อนนะคะ อืม สิ มันก็ร้อน อันนี้น้ำมาจากห้องน้ำนะคะเมื่อกี้เนี่ย เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เละเทะไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่ <laughs> รัวไปนู่นเลย จริงๆอ่ะ พี่เขาบอกว่าให้ช็อตนะคะ ก็คือแบบใส่น้ำ ใส่น้ำผสม ไอ้ใส่น้ำร้อนก่อน แล้วก็ใส่ครึ่งแก้วนะคะ แต่ว่าชอบคิดว่ามันกินยากอ่ะ ทุกคน ชอบก็เลยกินน้ำเยอะๆแบบนี้เอานะคะ เอาน้ำเข้าร่างกายด้วย มันเป็นตะกอนอ่ะทุกคน แต่ชอบชอบนะ ชอบชอบอ่ะ กลิ่นมัน สมุนไพรดีค่ะ แต่แฟนชอบกินไม่ได้นะ แฟนชอบแบบให้ดมปุ๊บเอออยู่เงี้ย <laughs> แต่เมื่อวานบังคับให้อม อ่า ลูกอมตาตะขาบไปนะคะ ห้าเม็ด นางก็ไม่เอาอีกเลยทุกคน อะไรที่กินแล้วดีถึงมันจะขมขนาดไหนถึงมันจะแบดขนาดไหนดอลิกขนาดไหนก็ต้องกินนะคะเพื่อร่างกายของเราทุกคน อืม โอเค ตาเขียาเขียวตราไบโพล่า <laughs> ตราใบโพ นี่นะคะ อืม ซองหนึ่งถ้าเกิดว่าชอบกินอ่า ครั้งละห้าเม็ดก็กินได้สามเวลานะคะเช้ากลางวันเย็นแต่ว่าชอบเลือกกินสิบเม็ดเลยเนาะเขาบอกว่าผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ เจ็ดถึงสิบ เม็ดนะคะ อืมอิ่มเลย นี่ค่ะทุกคน <coughs> อย่าให้มันลงปอดก็โอเคแล้วค่ะสำหรับที่เป็นไข้แบบนี้เนาะ วันนี้ก็ได้ลูกอมมาเขาแจกลูกอมนะคะ ไม่ใช่มาแจกหรอกเขามาเอามาเป็นไว้ตักเป็นตะกร้าเลยค่ะลูกอมแบบนี้ทุกคนแล้วใครจะไปกินได้บางคนนะคะใช้คำว่าบางคนนะเขาก็แบบว่าพอเห็นปุ๊บ คือเขาไม่ได้อะไรหรอกพนักงานเขาก็แบบว่าเอาลูกอมแบบนี้ค่ะมันมีหลายๆแบบคละกันมาเนาะไว้ในตะกร้าใหญ่ๆเงี้ยบางคนไม่น่ารักนะคะก็คือเอากลับบ้านเลยหอบหอบใส่กระเป๋ากลับบ้านเลยบางคนนะคะไม่ใช่ทุกคนนะบางคนช่อเองก็หอบแต่ว่าช่อหอบเต็มที่ประมาณห้าเม็ดแค่นั้นนะคะไว้กินแต่บางคนนะใส่เป็นถุงแล้วกลับบ้านเลยนะคะแบบนี้ มันก็น่ากินอ่ะเนาะ ใครจะไม่หอบมั่งแต่ก็แต่ก็ไม่น่ารักอ่ะเนี่ยค่ะ <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะไปแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน